ครับวันนี้เราจะมาดู เหรียญพระอาจารย์วันรุ่นแรก ปี 2514 ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นแรกของท่าน พระอาจารย์วัน อุตโม วัดถ้ำอภัยดำรงธรรม อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนคร ท่านเป็นผู้ทรง คุณแห่งภูผาเหล็กดินแดน พื้นที่สีชมพู ในอดีต ซึ่งแถวนั้นจะมี คอมมิวนิสต์มาก โดยการ เผยแผ่ลัทธิคอมมิวนิสต์เข้ามายังประเทศไทย ในสมัยนั้น ท่านเป็นพระองค์หนึ่งที่ ดูแลรับใช้ใกล้ชิดพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ในฐานะศิษย์องค์หนึ่ง ท่านเป็นผู้ถวาย การนวดให้ท่านพระอาจารย์มั่นอยู่บ่อยๆและทำข้อวัดปฏิบัติต่อองค์พระอาจารย์มั่น ท่านอาจารย์วัน ท่านอยู่จน ท่านพระอาจารย์มั่นมรณภาพในปี 2491 จากนั้นท่านก็ได้ขึ้นมา สร้างวัดอภัย ดำรงธรรมที่อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร ในปี 2504 ท่านก็ได้ขึ้นมาจำพรรษาอยู่ที่นั่น สำหรับเหรียญของท่าน ตามที่ได้มีการบรรจุไว้เป็นหลักฐาน ตามทำเนียบมีทั้งหมด 69 รุ่น โดยรุ่นที่ได้รับความนิยมของนักสะสมหรือเซียนพระ ก็คือรุ่นแรกที่จัดสร้างในปี 2514 โดยคณะลูกศิษย์ร่วมกันสร้างถวายท่าน มีคุณดำเจ้าของร้านเอกชัย คุณยิ้ม คุณบุญทัน ร่วมกันสร้างเป็นเหรียญรูปไข่ ถวายท่านแจก จำนวนการสร้าง ก็มีเนื้อทองฝาบาท ชุบนาค100 เหรียญเนื้อทองแดงรมดำ 5,000 เหรียญ เนื้อฝาบาทชุบทอง 5,000 เหรียญ เมื่อปั๊มเหรียญออกมาได้ระยะหนึ่งปรากฏว่าบล็อกที่ปั๊ม แตกตรงหูพระอาจารย์ด้านขวา ของเหรียญ ซึ่งจำนวนเหรียญที่ปั๊มออกมา คัดแยกแบ่งได้เป็น เนื้อทองแดงรมดำจำนวน 1,000 เหรียญ เนื้อฝาบาทชุบทองจำนวน 3,000 เหรียญ จึงเป็นที่มาของบล็อกหูตันหรือบล็อก หูติ่ง ที่ได้รับความนิยม เหรียญรุ่นนี้จะมีอยู่2บล็อกก็คือบล็อกธรรมดา กับบล็อกนิยมหูตันหรือหูติ่ง โดยสรุปแล้วเหรียญรุ่นนี้มีการจัดสร้างประมาณ 10,000 เหรียญ มีบล็อกหูตันรวมกันประมาณ 4,000 เหรียญ และบล็อกธรรมดาประมาณ 6,000 เหรียญ จุดสังเกตของบล็อกนี้ ก็ เหมือนกับดูเหรียญทั่วๆไป ก็คือ ดูความคมชัดของเหรียญ เม็ดไข่ปลาต้องคมๆ ไม่ล้มตัวหนังสือเป็นสันแท่ง เป็นคมชัดเจน ตัวองค์พระ ริ้วจีวร นิ้วมือ ใบหน้ารูปหน้าของท่านต้องชัดเจน ตามแบบฉบับของพระปั๊ม เหรียญปั๊ม เหรียญรุ่นนี้ด้านหน้าจะเป็นรูปพระอาจารย์วัน นั่งขัดสมาธิ แล้วจะมีเม็ดไข่ปลา รอบ ขอบเหรียญ ส่วนด้านล่างก็จะมีคำว่าพระอาจารย์วัน อุตโม ซึ่งเป็นชื่อของท่าน ด้านหลังของเหรียญ จะมียัน 5 แถว ด้านล่างจะมีตัวหนังสือเขียนว่า วัดถ้ำอภัยดำรงธรรม แล้วพ.ศ.ที่ทำการจัดสร้างก็คือพ.ศ. 2514 เหรียญตัวนี้ที่ เซียนพระหรือนักนิยมพระเครื่อง ใช้สังเกตเจ๊แท้อีกจุดหนึ่งก็คือ ขอบของเหรียญ ขอบของเหรียญ ตรงด้านล่าง ถ้ามองเป็นเข็มนาฬิกาก็จะประมาณ 5 โมงเย็น พลิกเหรียญด้านข้างขึ้นมาจะเป็นฟันเฟืองคล้ายๆขอบ เหรียญสตางค์ ที่มองดูชัดเจน ซึ่ง ใช้เป็นจุดในการชี้เป็นชี้ตายเหรียญแท้เหรียญเจ๊ และเป็นจุดจ่ายตังค์สำหรับนักนิยมนักสะสมพระเครื่องรุ่นนี้ ก็จะใช้จุดนี้ในการแยกแยะพระแท้พระเก๊ ส่วนพระเก๊รุ่นนี้ก็มีออกมาหลายบล็อกหลายรุ่นหลายฝีมือ แต่ก็ฝีมือก็ มีห่าง มีใกล้เคียงบ้าง แต่ก็ยัง ทำไม่ได้ก็คือขอบ ฟันเฟืองขอบข้างเหรียญ ที่ใช้เป็นจุดตายในการชี้ ตำหนิพระเครื่องรุ่นนี้ สำหรับท่านที่จะสะสมพระรุ่นนี้ก็ควรศึกษา ให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ทำการ เก็บสะสมหรือการเช่าหา มาไว้บูชาเพื่อระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ พระกรรมฐานศิษย์สายพระอาจารย์เสาพระอาจารย์มั่น ซึ่งเป็นพระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐาน ครับ สำหรับวันนี้ก็ คงเอาไว้แค่นี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป หวังว่า คลิปนี้คงให้ความรู้ ให้แก่ท่านที่สนใจในพระเครื่อง รุ่นนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์วัน อุตโม วัดถ้ำอภัยดำรงธรรม หรือถ้ำพวง ภูผาเหล็ก อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ